มีการถอดชุดคอนโซลหน้านะครับ ในการถอดเปลี่ยนตู้แอร์นะครับ อีกกรณีหนึ่งเวลาที่เราจะทำการ เปลี่ยน สายเกียร์นะครับ หรือมีการ รื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวชิ้นส่วนภายใต้ของคอนโซลเกียร์นะจะต้องมีการรื้อคอนโซลเกียร์นี้ ในการรื้อคอนโซลเกียร์ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าชิ้นส่วนตรงนี้เนี่ย ไม่สามารถรื้อได้เลยนะครับ มันจะต้องทำการบางท่านนี่อาจจะเข้าใจว่านะครับ งัดตรงนี้ออกมาก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ เราจะต้องทำการรื้อคอนโซลออกมาทั้งตัวก่อน แล้วรื้อตัวนี้ เดี๋ยวผมจะ เอ่อทำการรื้อให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในการรื้อคอนโซลเกียร์ของ Mitsubishi Cedia นะครับ เริ่มจากการถอดตัวนี้นะครับ แนะนำให้ใช้อุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกนะครับ อย่าใช้เหล็กหรือไขควงแบนนะครับ เพราะจะทำให้เกิดริ้วรอยได้ ถอดตรงนี้มาก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการรื้อบริเวณ ชิ้นส่วนของตรงนี้นะครับ ตัวที่เราจะก่อนที่เราจะรื้อชิ้นนี้เนี่ยเราต้องรื้อชิ้นนี้ก่อนเพราะตัวนี้ทับอยู่ตรงนี้นะครับ ครับแรกผมทำการรื้อ โดยที่มีน็อตสองตัวนะครับ เป็นน็อตสี่แฉกตรงนี้นะครับ อันนี้ผมได้รื้อน็อตสี่แฉกไปแล้ว ก็จะถอดได้เลยนะครับ ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ จากนั้นเราจะทำการรื้อจุดที่มีหมุดล็อกบริเวณนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ในฝั่งคนขับอีกหนึ่งจุดนะครับนี้ มันมีการถอดรื้อแล้วก็มีน็อต สี่แฉกตรงนี้สองตัวนะครับ อันนี้ไม่ได้ยากอะไร จากนั้นทำให้เราการยกตรงนี้ นะครับ เลื่อนตำแหน่งเกียร์มาที่ตรงนี้นะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะถอด ชุดคอนโซลออกมาได้แล้วนะครับ โดยที่ จะไม่ได้ถอดชิ้นนี้ก่อนนะครับ จะเป็นการถอดลักษณะนี้นะครับ นี่คือการถอดชิ้นส่วนคอนโซลของ Mitsubishi Cedia นะครับ เป็นคอนโซลเกียร์นะครับ ครับ โอเคครับ